สอนเตะไซก้อยหน่อยครับ <laughs> ก็ ไม่รู้น้องคนที่ถามนี่อายุเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโค้ชก็ยังไม่อยากให้ใส่ใจเรื่อง การพาสบอลที่พิเศษขนาดนั้นเอาแปให้ตรงก่อนหรือหลังเท้าให้แม่นก่อนเตะหลังให้ตรงเตะหลังเท้าให้โป้หรือเตะ หลังเท้าให้เลียดให้ได้ก่อนแต่ว่าถ้าสนใจแล้วหรือทำได้หมดแล้วก็เดี๋ยวจะบอก วิธีการเตะไซก้อยแบบคร่าวๆให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ผมอยากให้น้องดูเห็นเก้าอี้นี้ครับเนี่ยเก้าอี้นี้เป็นคิดว่าเป็นกองหลังคนที่หนึ่งแล้วก็กองน้ำนี้เป็นกองหลังคนที่สอง นี่ก็คือกองน้ำนี่ก็คือ กองหลังตัวที่สามส่วนแบ็คซ้ายก็น่าจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือแบ็คขวาเก้าอี้นี่คือแบ็คขวา เราได้บอลอยู่ตรงนี้ เห็นวิถีของลูกบอลไหมครับถ้าเราเตะไซโป้ หรือเตะตรงมันจะพุ่งเข้าหาประตู ตรงไปอย่างนี้มาดู ซึ่ง บอลมันจะวิ่งเข้าหาประตู แล้วกองหน้าเราจะไม่เข้าไปเอาบอลไม่ทันเพราะมันจะวิ่งหนีกันอย่างนี้แต่ถ้าเราไซก้อยได้ลูกบอลจะโค้งหนีประตูแล้วเข้ามาอย่างนี้นี่ครับประโยชน์ของไซก้อย แต่ว่าต้องเลือกใช้ให้ถูกสถานการณ์ด้วยเดี๋ยว ทำตัวอย่างให้ดู บอลอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้สาธิตไปแล้วบอลจะตรงไปเนื้อถ้าเตะตรงถ้ายิงไซโป้ด้วยมันจะออกไปนู้นเลย เข้าหาโกเลย แต่นี้จะทำช้าๆเบาๆให้ดูว่า ทำยังไงให้ลูกบอลมันวิ่งออกไปแล้วเลี้ยวเข้าไปหากองหน้าให้กองหน้าวิ่งเข้าไปเจอกันตรงเขตโทษพอดี ก็นี่ครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ประมาณนี้บอลมันก็ จะโค้งหนีผู้รักษาประตูทำให้ผู้รักษาประตูลังเลได้หรือถ้ากองหน้าเราเร็วพอต่อให้ผู้รักษาตัวออกมาบอลก็จะวิ่งเลี้ยวเข้าหา กองหน้าเรามีโอกาสทำประตูมากกว่า ซึ่งไซก้อยมาทำได้ทั้งส่งออกข้าง ส่งออก เข้าทำประตู ส่งให้เพื่อนหนีคู่ต่อสู้ส่งเข้าที่ว่างทำได้หมดครับไซก้อยก็มีประโยชน์มากถ้าฝึกก็ดีแล้วมาดูกันว่าทำยังไง ดูจากด้านข้างนะครับอย่างแรกนะครับปกติเวลาเรา จะ จ่ายบอล เราจะวางข้างบอลย่อเข่าเกร็งข้อเท้าแล้วแปบอลอย่างนี้ระยะขาอย่างนี้แต่ถ้าไซก้อยทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเตะเข้าไป มันจะมาติดขาตัวเอง ดังนั้นไซก้อยเราก็ต้อง วางขาอยู่หลังลูกบอลครับแล้วถ่ายน้ำหนักตัวไปข้างหน้า เวลาเข้าบอล อย่างแรกเลยนะอย่างแรกนี่สอง จุดสัมผัสลูกบอล วางอย่างนี้ถูกต้องแล้วแต่เราเตะเข้าไปหลังเท้า โดนตรงกลางลูกบอล ดูช้าๆนะครับ ตรงกลางเช่นกันแต่ โดนกลางบอลตรงนี้เช่นกันแต่วิถีเวลาเราเตะเสร็จ ขายกไปด้านนี้ ขายกไปด้านนี้เข้าใจไหมครับ ประมาณนี้ เข้าบอลปุ๊บขาจะบีบไปอย่างนี้ ซึ่งถ้าเราเตะตรงก็จะไปตรง เตะ แต่โดนกลางลูกนะครับกลางลูกแล้วเฉือนออกกลางโดนแล้วค่อยยกขาพูดง่ายๆคือ เตะเหมือนโยนบอลทั่วไปคือโยนอย่างนี้แต่เราจะไม่ใช้ตรงนี้เตะเราจะใช้ตรงนี้ นี่ครับ เราใช้ตรงนี้เตะ ให้โดนตรงนี้ ดูอีกทีครับ ช้าๆเราไปปรับใช้ดูนะครับ เนี่ยเราอยากให้โค้งหนี เราอยากให้โค้งหนีกองหลัง เนี่ยเราอยากให้โค้งหนีกองหลัง ซึ่งเป็น ก๊อกน้ำทั้งสองตัว ประมาณนี้ครับลองไปฝึกดูนะครับลองไปวนซ้ำ แล้วไปทำตามเราไปใช้ดูครับ สงสัยก็ถามนะครับ